ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ คนดูดวงไม่ใช่คนงมงายไร้สาระ แต่การดูดวงทำให้เรารู้อนาคตล่วงหน้าจะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตากันเลยครับ สวัสดีครับ <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HOROVIP Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีหมอดูคิวทองนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของการจัดอันดับดวงดีมีโชคมีลาภงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เท่าที่ผมวิเคราะห์ในวันพฤหัสนะครับ ขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือน สิบ ปีฉลู หรือวันที่ สิบหก กันยา สองห้าหกสี่ นี้ดวงดาวที่โคจรอยู่ในปัจจุบัน มันก็ไปกระทบต่อเรือนของลัคนาราศีต่างๆ ซึ่งผมเห็นว่าดวงที่จะมีโอกาส ถูกหวยหรือถูกรางวัลใหญ่ ก็จะมีอยู่ประมาณ ห้า ลัคนาราศี ฉะนั้น ห้า ลัคนาราศีนี้ ผมก็จะเรียงอันดับตั้งแต่อันดับ ห้า ไล่มาจนถึงอันดับหนึ่ง ฉะนั้นเรามาดูเลยนะครับว่าอันดับ ห้า เป็นราศีอะไร เท่าที่ผมวิเคราะห์ดูแล้วอันดับ ห้า ก็คือคนที่เกิดในลัคนาราศีมีน หรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก มีนาถึง สิบห้า เมษา หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีมีนนะครับ ประการแรกทำไมถึงวิเคราะห์ว่าชาวลัคนาราศีมีนจะมีโอกาสที่จะถูกหวยรวยเบอร์นะครับ ตำแหน่งดาวจันทร์หรือตำแหน่งดาวบอกเหตุนะครับ ในวันนั้นโคจรเข้าสู่ในเรือนของโชคลาภในราศีมังกร แล้วราศีมังกรเป็นเรือนโชคลาภกับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ อันนี้ประการแรก ประการที่สองดาวเจ้าเรือนโชคลาภก็คือตำแหน่งของดาวเสาร์ แล้วดาวเสาร์ดาวดวงนี้ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วย แล้วก็เป็นโชคเป็นลาภกับชาวลัคนาราศีมีน นี่คือสองเหตุผล เหตุผลที่สามก็คือ ดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับก็คือดาวอังคาร อังคารในช่วงนี้โคจรย้ายเข้าสู่ราศีกัน ซึ่งราศีกันเล็งลัคนาราศีมีนของตัวเอง และที่สำคัญดาวพฤหัสดาวอังคารดวงนี้ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรด้วย มหาจักรก็ต้องแปลความหมายว่าได้มาอย่างที่ไม่คาดคิดคาดฝัน นั่นคือเหตุผลประการสำคัญที่ทำให้ชาวลัคนาราศีมีนโอกาสที่คุณจะถูกหวยหรือถูกรางวัลใหญ่ มีโชคมีลาภมีโอกาสเป็นไปได้ ฉะนั้นใครที่เกิดในลัคนาราศีมีน เตรียมกระเป๋าไว้เลยนะครับ รับทรัพย์รับโชคอย่างแน่นอนนะครับ เรามาดูอันดับสี่นะครับ เท่าที่ผมวิเคราะห์ดูก็คือคนที่เกิดในลัคนาราศีธนู หรือคนที่เกิดช่วงระหว่าง สิบหก ธันวาถึง สิบห้า มกราหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีธนูนะครับเรามาดูเหตุผลประการสำคัญที่ทำให้ชาวลัคนาราศีธนูอันดับสี่มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภนะครับ ประการแรกก็คือดาวบอกเหตุหรือดาวจันทร์นั่นเองนะครับ ดาวจันทร์ตกในเรือนของกระดุมพระ กระดุมพระแปลว่าเงินทองและก็ทรัพย์สินนะครับ อยู่ในเรือนในวันนั้น แสดงว่าจะต้องมีเรื่องของเงินทองและทรัพย์สินบ่งบอกในเรื่องของเอ่อข่าวคราวหรือว่าเรื่องราวต่างๆในวันนั้นนะครับ ประการที่สองตำแหน่งของดาวเจ้าเรือนการเงินคือราศีมังกรเป็นเรือนกระดุมพระ กระดุมพระแปลว่าเงินทองเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นดาวเสาร์อยู่ในเรือนกระดุมพระมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างจะดีเยี่ยมเลยทีเดียว คิดว่ามีโอกาสที่จะได้เงินได้ทรัพย์ในช่วงระยะนี้อย่างแน่นอนนะครับ ประการที่สามคือตำแหน่งของดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภนะครับ โยกหลังถึงลัคนาราศีธนูของคุณและที่สำคัญ ดาวพระศุกร์ดาวดวงนี้ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีด้วย ซึ่งแปลว่าความมั่นคงในเรื่องของโชคลาภ ฉะนั้นอันดับสี่ชาวลัคนาราศีธนูจะมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภอย่างแน่นอนนะครับ เรามาดูอันดับต่อไปคืออันดับสามนะครับ อันดับสามคือคนที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือคนที่เกิดช่วงระหว่าง สิบหก ตุลาถึง สิบห้า พฤศจิกาหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีตุลนะครับ เราดูเหตุผลประการสำคัญที่ทำให้ชาวลัคนาราศีตุลมีโอกาสที่จะถูกรางวัลนะครับ อันดับแรกก็คือดาวประจำตัวของคุณคือตำแหน่งของดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์อยู่ในเรือนลัคนาราศีตุลและที่สำคัญได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ฉะนั้นคุณจะ Active Action ใดๆก็แล้วแต่โอกาสที่จะถูกรางวัลหรือ มีโอกาสซื้อหวยแล้วได้รางวัลหรือได้โชคใหญ่มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับประการที่สองตำแหน่งของดาวอาทิตย์นะครับตำแหน่งของดาวเจ้าเรือนโชคลาภและดาวอาทิตย์ดาวดวงนี้ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วยซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่สุดยอดในบรรดาดวงดาวที่มีตำแหน่งนะครับประการที่สามครับตำแหน่งของดาวพระราหูอยู่ในเรือนของดาวศุกร์ในราศีพฤษภแต่ดาวศุกร์มีดาวเจ้าเรือนอยู่สองเรือนคือคือราศีพฤษภกับราศีตุลของคุณนั่นเองฉะนั้นดาวพระราหูน่าจะส่งผลถึงดาวศุกร์ซึ่งอยู่ในเรือนลัคนาราศีตุลของคุณฉะนั้นปัจจัยสามปัจจัยนี้จึงมีโอกาสที่จะมีโอกาสทำให้ชาวลัคนาราศีตุลจะมีโชคมีลาภหรือถูกหวยรวยเบอร์ในงวดวันที่สิบหกนี้อย่างแน่นอนนะครับเรามาดูอันดับสองนะครับอันดับสองคือคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือเกิดช่วงระหว่างสิบหกกรกฎาคมถึงสิบห้าสิงหาหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีกรกฎนะครับเรามาดูเหตุผลประการสำคัญที่ทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎมีโอกาสที่จะถูกรางวัลใหญ่นะครับอันดับแรกก็คือดาวจันทร์นะครับหรือดาวบอกเหตุหรือดาวประจำตัวของคุณในวันนั้นก็คือเล็งลัคนาราศีของตนเองนะครับประการที่สองถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะดาวพระเกตทับลัคนาราศีกรกฎของคุณการที่ดาวพระเกตทับแปลว่าอะไรแปลว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่มีโอกาสที่จะได้เงินได้ทรัพย์หรือได้โชคได้ลาภมาแบบไม่ได้คาดคิดคาดฝันแล้วก็ประการที่สามตำแหน่งของดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระหรือดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนั่นเองที่สำคัญได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วยซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีในบรรดาดวงดาวทั้งหมดฉะนั้นสามเหตุผลสามปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎซึ่งอยู่ในอันดับสองมีโอกาสที่จะถูกหวยถูกรางวัลหรือมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภฉะนั้นสี่ลัคนาราศีผ่านพ้นไปแล้วเรามาดูราศี ที่หนึ่งหรือราศีสุดท้ายนะครับอันดับหนึ่งก็คือคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภนะครับเหตุผลประการสำคัญที่ทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภมีโอกาสถูกรางวัลเดี๋ยวผมขอเกริ่นก่อนว่าชาวลัคนาราศีพฤษภหรือคนที่เกิดช่วงระหว่างสิบหกพฤษภาถึงสิบห้ามิถุนาหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีพฤษภนะครับเรามาดูปัจจัยสามปัจจัยที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภมีโอกาสที่จะถูกรางวัลใหญ่ประการแรกนะครับตำแหน่งของดาวราหูทับในเรือนลัคนาราศีพฤษภของคุณซึ่งถือว่าราหูเป็นเรื่องของการเสี่ยงเป็นเรื่องของการวัดดวงนะครับถือว่าโอกาสว่ามีโอกาสที่คุณจะได้มันมาแน่นอนและที่สำคัญประการที่สองดาวตำแหน่งของดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์คือดาวประจำตัวของคุณตอนนี้ ถึงเป็นอริก็จริงแต่ก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีด้วยซึ่งราหูก็น่าจะถ่ายทอดในเรื่องของ การเสี่ยงโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงไปถึงดาวศุกร์ของคุณซึ่งดาวศุกร์ก็ได้ตำแหน่งที่ผมบอกว่าเกษตราธิบดีนะครับถือว่าเยี่ยมเลยทีเดียวและประการที่สามตำแหน่งของดาวการเงินคือดาวพุธเจ้าเรือนกระดุมพระตอนนี้โคจรตกในเรือนปุตตะปุตตะก็แปลว่าการเสี่ยงการเล่นนั่นเองและที่สำคัญดาวพุธดาวดวงนี้ได้ตำแหน่งทั้งเกษตราธิบดีแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดด้วยนั่นแปลว่าตำแหน่งการเงินของคุณเนี่ยยอดเยี่ยมเลยมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะครับมาจากการเสี่ยงโชคนั่นคือปัจจัยที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภโอกาสที่จะมีโชคมีลาภหรือถูกหวยรวยเบอร์มีโอกาสเป็นไปได้ฉะนั้นห้าลัคนาราศีที่ผมได้วิเคราะห์ในงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้มีโอกาสที่จะได้ขอสรุปให้ในช่วงท้ายอีกสักครั้งหนึ่งว่ามีราศีใดบ้างอันดับห้าคือราศีมีนนะครับอันดับสี่คือราศีธนูอันดับสามคือราศีตุลอันดับสี่คือราศีกรกฎแล้วก็อันดับหนึ่งคือราศีพฤษภนั่นเองนั่นแปลว่าห้าลัคนาราศีมีโอกาสที่จะถูกรางวัลใหญ่ในงวดนี้นะครับฉะนั้นใครที่ติดตาม เอฟ ซี ของผมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยและถ้าท่านใดที่อยากจะตรวจดวงชะตากับผมแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยนะครับที่หมายเลข ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ แปด ห้า ห้า ศูนย์ ห้า ไอ ดี ไลน์ ภูมิ แอสโตร ห้าเก้า เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านบนของคลิปนี้นะครับ ทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงและก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับสุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีโชคกันทุกๆคนและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ